กมือนะไม่มีสิทธิ์ เพราะเป็นการสื่อสารทางเดียวนะครับนี่เรียกว่า one way communication ส่วนภาษาระดับทางการมักจะใช้ในการประชุมใหญ่ๆการประชุมหรือการสัมมนาใหญ่ๆ มักจะเป็นการสื่อสารของสองทางแล้วครับเป็น two way แล้ว เช่นการประชุมสัมมนาใหญ่ๆการสื่อสารสองทางนะฮะแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดกันดังนั้นทุกท่านจะเห็นเวลาประชุมรัฐสภา การประชุมรัฐสภาเนี่ยถือว่าเป็นการประชุมในระดับทางการ เพราะประธานรัฐสภาหรือผู้เข้าประชุมจะต้องยกมือแล้วถึงพูดประธานอนุญาตให้พูดจึงค่อยพูด ประธานไม่อนุญาตให้พูดห้ามพูด ไม่มีสิทธิ์ต่อรองครับประธานบอกให้ออกก็ต้องออกแต่ทุกวันนี้ที่เราเห็นในทีวีนั้นคือปฏิบัติบางทีมีภาษาระดับกันเองเข้ามาฮะมีการแจกของลับแจกกล้วยแจกอะไรกันเต็มไปหมดอย่างนี้คือผิดครับผิดระดับภาษา กึ่งทางการครับมักใช้ในการประชุมย่อยๆประชุมกลุ่มย่อย หรือการ meeting เรียกว่าเป็น meeting ก็ได้นะฮะ อาจจะเป็นในบริษัทในแผนกในส่วนในฝ่ายนะฮะ มักจะลดขั้นตอนวิธีการลงเป็นการพูดคุยกันเพื่อหาจุดร่วมความเอ่อเพื่อ ให้บรรลุวัตถุประสงค์ร่วมกันนะครับ ภาษาสนทนา เป็นการสื่อสารที่ไม่มีคำหยาบนะฮะนี่คือหัวใจของมันเลย ไม่มีคำหยาบคายถ้าภาษาแบบสนทนานะเป็นการพูดคุยในกลุ่มเพื่อนเป็นไงเธอกินข้าวอร่อยไหมเนี่ยแฟนฉันไม่มาหนึ่งอาทิตย์โอ้แฟนฉันไม่มาเป็นเดือนแล้วอะไรเงี้ยลักษณะเนี้ยคือการสนทนา ภาษาแบบกันเองคือมันจะมีคำหยาบครับ มีคำแสลงครับ คำแสลงคือคำที่รู้กันในกลุ่มเช่นชิมิอ่า อ่าอุอุอาเดะอาเดะจุบุจุบุอะไรเหล่านี้นะครับเขาเรียกว่าคำแสลง นะฮะสะกด S L A N G นะฮะเป็นคำที่รู้กันในกลุ่มเพราะฉะนั้นนี่คือระดับภาษาครับมีห้าระดับ และเรื่องที่เราจะเน้นและออกข้อสอบบ่อยคือคำราชาศัพท์ซึ่งก็ขอให้ท่านดูเอกสารประกอบนะครับที่ผมแนบมาให้ จะละเอียด โดยเฉพาะคำศัพท์หมวดหมู่ต่างๆนะฮะผมก็จะทำเครื่องหมายไว้ว่าตรงไหนที่เน้นนะฮะออกข้อสอบบ่อยอย่างนี้นะฮะหมวดหมู่ต่างๆการใช้คำราชาศัพท์ทีนี้จากนี้ไปจะสรุปที่ออกข้อสอบบ่อยๆเอาแบบหัวใจสำคัญสำคัญของคำราชาศัพท์เลยนะครับอ่า คำราชาศัพท์ครับที่พบว่าออกข้อสอบบ่อยๆอันดับแรกเขาต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าเออคำราชาศัพท์เนี่ยหมายรวมถึงคำที่ใช้กับพระภิกษุสงฆ์นะฮะตั้งแต่ชั้นสมเด็จพระสังฆราชเจ้า สมเด็จพระสังฆราช สมเด็จพระราชาคณะ พระราชาคณะจนถึงพระภิกษุทั่วๆไปนะอันนี้เราก็ใช้ทั้งหมดรวมถึงสุภาพชนทั่วๆไป ทีนี้ concept ที่ท่านควรรู้ ก็คือการใช้คำราชาศัพท์ที่มักออกข้อสอบบ่อย นะฮะ คำที่มักออกข้อสอบบ่อยนะฮะในคำราชาศัพท์คำแรกครับคือการ ศึกษาคำราชาศัพท์ที่ ใช้ ให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ คำว่า คำว่า พระบรม นะฮะหรือพระบรมราช คำนี้จะใช้กับ ในหลวงนะฮะใช้กับคิง ใช้กับในหลวงของเรานะครับพระบรมราชหรือคำว่าพระบรมนะฮะ เอ่อเช่นพระบรมราโชวาทพระบรมราชูปถัมภ์อย่างเงี้ยนะฮะพระบรมราชโองการอย่างเงี้ยใช้สำหรับพระมหากษัตริย์นะฮะตอนนี้บอกท่านรู้ไว้นะฮะเอ่อทีนี้การใช้ คำแรกคือคำว่า ทรงครับ คำนี้ครับออกข้อสอบบ่อยคำนี้นะคำเดียวเนี่ยที่เรามักใช้กันผิด การที่ท่านจะใช้ได้ถูกต้องต้องเข้าใจว่าคำว่าทรงมีหลักการใช้ดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง ให้ ให้ใช้ทรง เอาห้ามก่อนดีกว่าห้ามก่อน ให้เลยเดี๋ยวมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ห้ามก่อนเลยฮะ ห้ามนะครับห้ามใช้ ทรงกับ กิริยา